หลายคนอาจจะให้ความเห็นว่า ถ้าเราเขียนโปรแกรมแล้วเนี่ยโปรแกรมมันทำงานช้าเนี่ยนะครับก็ เปลี่ยน ซี พี ยู สิที่มันเร็วขึ้น นะก็จะได้โปรแกรมที่เร็วขึ้นได้ มันถูกต้องครับเปลี่ยน ซี พี ยู ก็ย่อมได้โปรแกรมที่เร็วขึ้น แต่ว่า ในบางครั้งเนี่ยนะครับการแก้ไขปัญหาในบางลักษณะเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ แล้วก็บางลักษณะก็อาจจะใช้ได้ แบบไหนใช้ไม่ได้แบบไหนใช้ได้ก็จะแสดงให้ดูในที่นี้เนี่ยนะครับ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยการเปลี่ยน ซี พี ยู อย่างเดียวเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้เครื่องเร็วขึ้นหรอกครับมันเปลี่ยนแบบอื่นก็ได้เหมือนกัน เปลี่ยนเครื่องก็คือเปลี่ยน ซี พี ยู เนี่ยนะครับ เปลี่ยนภาษาที่เขียนบางครั้งใช้ภาษาอื่นอาจจะเร็วกว่าก็ได้ นะหรือใช้ compiler เปลี่ยน compiler ของบริษัทอื่นก็อาจจะสร้างรหัสเครื่องที่มีประสิทธิภาพมากกว่าก็ได้ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนโปรแกรมเมอร์ เปลี่ยนคนที่เขียนโปรแกรมนี่แหละนะเป็นคนอื่นเขาอาจจะมีเทคนิคการเขียนโปรแกรมแบบอื่น ก็ทำให้โปรแกรมผลลัพธ์ออกมาเนี่ยนะครับทำงานเร็วขึ้นได้เช่นกัน แต่การทำงานแบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะในบางกรณีเท่านั้น เรามาดูตัวอย่างครับ สมมุติว่า ผมมี algorithm หนึ่งหลังจากเขียนโปรแกรมแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างเวลาการทำงานกับปริมาณข้อมูลที่แก้ไขเนี่ยนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันดังนี้ครับ เวลาการทำงาน ที หนึ่ง วงเล็บ n นั่นนี่คือเวลานะครับโดย n คือพารามิเตอร์เป็นปริมาณข้อมูลจะเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบหก n กำลังสองก็หมายความว่าจะเท่ากับ n กำลังสองหารด้วยหนึ่งล้าน อ่ะตอนนี้ถ้าเรามี ซี พี ยู ที่เร็วขึ้นสิบเท่า เราก็จะได้ฟังก์ชันเวลาอันใหม่ นะครับเร็วขึ้นสิบเท่าเลย นะ ได้อันใหม่ครับซึ่งก็คือ ที สอง ก็จะเท่ากับ ที หนึ่ง เนี่ยนะครับแต่หารด้วยสิบ อ่ะลองเขียนตารางดูครับความสัมพันธ์ระหว่าง ที หนึ่ง กับ ที สอง กับค่า n นะ n เราเป็นพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ไปเรื่อยๆนะครับถึง เจ็ดพัน ที หนึ่ง ก็จะได้ สิบ สี่สิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ สี่ร้อยเก้าสิบ ตรงตามสูตร ส่วน ที สอง ก็จะเป็น สิบ เอ่อ หนึ่งในสิบนะของ ที หนึ่ง สิ่งที่สรุปได้อย่างหนึ่งนะครับก็คือด้วยเวลาเท่าเดิม ถ้าผมกำหนดให้อยากจะแก้ปัญหาด้วยเวลาสมมติว่า สี่สิบ วินาที สมมตินะครับ สี่สิบ หน่วย สี่สิบ หน่วย นะครับมีเวลาอยู่ สี่สิบ หน่วย การใช้ ซี พี ยู ใหม่ นะครับการใช้ ซี พี ยู ใหม่เนี่ยจะทำให้เราแก้ปัญหา ที่มีปริมาณข้อมูลเพิ่มขึ้น นะครับ อีก สามจุดหกหนึ่ง เท่า เพิ่มขึ้นเป็น สามจุดหกหนึ่ง เท่าของของเดิม นะเมื่อ ซี พี ยู ใหม่มีความเร็วเพิ่มขึ้น สิบ เท่าไอ้ตัวเลขนี้มาได้ยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นขอดูที่ตารางนี้ก่อน สมมติผมให้ สี่สิบ หน่วยนะ สี่สิบ หน่วยในกรณีของ ที หนึ่ง เนี่ยจะแก้ปัญหาได้ สองพัน เห็นไหมครับแต่ถ้าเรามาดู สี่สิบ หน่วยในกรณีของ ที สอง นะครับ อ่าก็แถวๆนี้ นะฮะ ก็จะแก้ได้ประมาณ หกพัน กว่าๆเห็นไหมครับ หกพัน กว่าๆก็จะเป็นประมาณ สามจุดหนึ่งหก เท่าของ สองพัน อ่าตัวเลขนี้ได้มาได้ยังไงนะครับก็ตั้งสมการครับ ให้เวลาการทำงาน ที สอง นะครับกับ ที หนึ่ง เท่ากัน นะแต่ เอ็น สอง กับ เอ็น หนึ่ง ไม่เท่าเราจะหาความสัมพันธ์ระหว่าง เอ็น สอง กับ เอ็น หนึ่ง นั่นเอง ที สอง ก็เท่ากับ n กำลัง เอ็น สอง กำลังสองครับแต่ว่าคูณด้วยสิบกำลังลบเจ็ดเพราะมันเร็วกว่าสิบเท่านี่ ส่วน เอ็น หนึ่ง ก็คูณสิบกำลังลบหก อ่าคราวนี้ก็ย้ายสิบกำลังลบเจ็ดลงมาฝั่งนี้ก็มาหารนะครับ ลบเจ็ดกับลบหกอยู่ข้างบนก็กลายเหลือแค่สิบ นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ ถอดรากที่สองทั้งสองข้างก็จะได้ เอ็น สอง เฉยๆเท่ากับ เอ็น หนึ่ง เฉยๆแต่คูณด้วยสิบเมื่อกี้นี้แล้ว square root ซึ่งไอ้ square root สิบก็คือ สามจุดหนึ่งหก เท่านั่นเอง ก็สรุปได้ว่าการเพิ่ม ซี พี ยู ขึ้นสิบเท่า มันแก้ปริมาณข้อมูลเนี่ยนะครับถึงแม้จะไม่ได้แปลตรงๆว่าปริมาณข้อมูลเพิ่มขึ้นสิบเท่าก็ตามแต่ก็ได้ปริมาณข้อมูลที่เพิ่มขึ้นเป็น สามจุดหกหนึ่ง เท่าก็เป็นจำนวนเท่าเหมือนกัน ในกรณีนี้ก็น่าสนใจ นะครับที่จะเปลี่ยน ซี พี ยู ตอนนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ สมมติเวลาการทำงานเนี่ยของโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับ โปรแกรมหนึ่งเนี่ย วัดแล้วมีความสัมพันธ์อย่างนี้เป็น ที หนึ่ง วงเล็บ n เนี่ยนะครับแต่งวดนี้ไม่ใช่สิบกำลังลบหกนะฮะเอาให้น้อยลงไปอีกนะครับเป็นสิบกำลังลบสิบแต่ไปคูณด้วยฟังก์ชันที่เป็นสองกำลัง n นะครับสิบกำลังลบสิบคูณสองกำลัง n n คือปริมาณข้อมูล คราวนี้ผมให้ ซี พี ยู เพิ่มขึ้นเป็นสามสิบสองเท่าไปเลยนะไม่ใช่เลขสิบ สามสิบสองเท่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูครับว่า ด้วยเวลาเท่ากันเนี่ยนะครับ ซี พี ยู ใหม่ที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นสามสิบสองเท่าเนี่ยจะทำให้มีความสามารถในการแก้ปัญหาที่มีปริมาณข้อมูลเพิ่มขึ้นอีกแค่ ห้าตัวเท่านั้นเอง ห้าตัวเท่านั้น สมมติของเดิมเนี่ยด้วยเวลาเท่าเดิมได้เวลาประมาณสมมติว่าเวลา ห้าสิบ นะครับมันแก้ได้ สิบหน่วย นะถ้าเราเพิ่ม ซี พี ยู ใหม่เนี่ยนะครับมันจะแก้ได้เพิ่มขึ้นเป็นสิบห้าหน่วย แค่เพิ่มอีกห้าหน่วย นะครับไม่ได้เพิ่มเป็นจำนวนเท่านะครับเพิ่มแค่ห้าตัวเท่านั้น ห้าเลขห้านี่มาจากไหนนะครับก็ตั้งสมการเหมือนเมื่อกี้นี้ครับ ให้ ที สอง เท่ากับ ที หนึ่ง นะให้เวลาเท่ากัน แต่ n ไม่เท่าแล้วเราจะหาความสัมพันธ์ของ n ที สอง ก็ย่อมเท่ากับ ที หนึ่ง นั่นเองนะครับซึ่งคือสิบยกกำลังลบสิบคูณด้วยสองยกกำลัง n หนึ่ง นะครับแต่ ที สอง ก็จะหารด้วยสามสิบสองเพราะเร็วกว่าสามสิบสองเท่า อ่า คราวนี้เราก็เอาสามสิบสองยกย้ายขึ้นมาคูณนะครับเรียบร้อยเป็นฝั่งนี้สิบกำลังลบสิบ สองข้างก็ตัดทิ้งไป ก็ได้ความสัมพันธ์ของสองกำลัง n สอง เท่ากับสามสิบสองคูณสองกำลัง n หนึ่ง take log ฐานสองทั้งสองข้าง นะครับฐานสองสองข้างเลย นะฝั่งนี้ ก็จะได้ เอ็น สอง เฉยๆนะครับเพราะ เอ็น สอง ก็จะลงมาคูณตรงนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ที่เหลือก็เป็น log สองฐานสองคือหนึ่งนั่นเองคือฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็คือ log ของผลคูณ ก็จะเท่ากับผลบวกของ log นะครับก็แยกออกมาเป็น log สามสิบสองทีหนึ่งกับบวกกับ log ของสองกำลัง เอ็น หนึ่ง log ของสองกำลัง เอ็น หนึ่ง นะครับก็เช่นเดียวกับฝั่งเมื่อกี้นี้นะครับก็ได้ผลเป็น เอ็น หนึ่ง ส่วน log ของสามสิบสองฐานสองตอนนี้สามสิบสองมันเท่ากับสองกำลังห้า ก็ย่อมเท่ากับห้าครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า เอ็น สอง ที่เป็นปริมาณข้อมูลที่เราแก้ไขได้ กรณีใช้ ซี พี ยู เพิ่มขึ้นสามสิบสองเท่าเนี่ยนะครับ จะเป็นปริมาณที่เพิ่มมากกว่ากรณี เอ็น หนึ่ง อยู่เพียงห้าตัวเท่านั้น ไม่ค่อยน่าประทับใจเลยนะครับอุตส่าห์ เปลี่ยน ซี พี ยู เพิ่มขึ้นเร็วตั้งสามสิบสองเท่านะฮะอันนี้เป็นเพราะว่าพฤติกรรมของตัวโปรแกรมเนี่ยมี ความสัมพันธ์ระหว่างเวลาการทำงานกับปริมาณข้อมูลเป็นรูปแบบนี้ ที่เขาเรียกว่า exponential มาลองเอาทั้งสองฟังก์ชันตีตารางดูแบบกรณีเมื่อกี้นี้นะครับก็จะได้ตามนี้ครับ ลองดูสิครับสมมติกรณีผมให้เวลาเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง คูณสิบยกกำลังสาม millisecond ก็แล้วกันนะในที่นี้ถือว่าหน่วยเป็น millisec มิลลิวินาทีเพราะฉะนั้นนี่ประมาณ นี่มิลลิวินาทีใช่ไหมครับเอ่อมันเป็นตั้งพันพันมิลลิวินาทีเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งวินาทีนั่นเอง หนึ่งจุดหนึ่ง วินาที เพราะฉะนั้นด้วยเวลา หนึ่งจุดหนึ่ง วินาทีเนี่ยนะครับ ซี พี ยู เดิมเนี่ยแก้ได้สี่สิบหน่วย แต่ ซี พี ยู ใหม่ เนี่ยครับเวลาเท่าเดิมแก้ได้สี่สิบห้าหน่วย เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้กรณีคูณสิบยกกำลังหกแล้วนะฮะหกก็คือ ล้านมิลลิ ล้านมิลลิวินาที ก็เป็นพัน วินาที หนึ่งจุดหนึ่ง พันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วินาที นะนี่ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วินาทีสอง ซี พี ยู เห็นไหมฮะ N ต่างกันห้าหน่วย แล้วถ้าเราดูต่อไปอีกนะครับสมมติเราดูที่ช่องนี้นะ ด้วย ซี พี ยู ใหม่เนี่ยนะครับที่ เร็วกว่าของเดิมสามสิบสองเท่าเนี่ยนะทำให้เราใช้เวลาในการแก้ปัญหาขนาดร้อยตัว ร้อยตัวเนี่ยนะครับต้องใช้เวลา สี่จุดศูนย์ คูณ สิบยกกำลังสิบเก้า มิลลิวินาที อันนี้มันเยอะขนาดไหนนะฮะ ก็ ขอใช้เครื่องคิดเลขคำนวณหน่อยก็แล้วกัน ก่อนอื่นก็ป้อนนะครับสี่คูณ สิบ ยกกำลัง นะครับ สิบ เก้า อ่าเท่าเท่านี้ นะครับก็อันนี้มิลลิวินาทีใช่ไหมครับเราก็หารด้วยพันก่อน หารด้วยหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์นะ หนึ่งพัน นะครับต่อไปก็หารด้วย หก สิบ นะก็กลายเป็นนาทีแล้วนะครับ หารด้วย หก สิบนะครับก็กลายเป็นชั่วโมง หารด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งวันนะครับ ยี่สิบสี่ งวดนี้กลายเป็นวันนะครับ การวันละ หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า ก็กลายเป็นปี อ่า ในส่วนเท่านี้ปีนะครับ เท่าไหร่ครับปี ก็อันนี้สามหน่วยใช่ไหมครับ อันนี้อีกสามหน่วยนะ ก็ประมาณ ติ๊กๆนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านปี นะครับ ฟังก์ชันนี้อาจจะดูแล้วเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยครับ สิบยกกำลังลบสิบเนี่ย น้อยๆนะ คูณด้วยสองกำลัง n เนี่ย แต่ปรากฏว่าในการแก้ไขปัญหาร้อยหน่วย ต้องใช้เวลาถึง ประมาณพันล้านปี มันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ เปลี่ยน ซี พี ยู เพิ่มขึ้นอีก สองร้อย เท่า สามร้อย เท่านะฮะ ก็ไม่ได้ทำให้แก้ปัญหาขนาดร้อยหน่วยได้ในเวลาที่เรารอได้ แล้วยิ่งเรามาดู อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ดูว่าประสิทธิภาพของตัว ซี พี ยู เนี่ยนะครับ มันเพิ่มขึ้นยังไง นะอันนี้เป็นแกนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ ไปเรื่อยๆ ถึงสักสามปีก่อนเนี่ยนะฮะ สองพันหก นะครับ อันนี้เป็น ประสิทธิภาพ นะครับ เมื่อเทียบกับเครื่องเก่ามากๆเครื่องนึงนะครับ คือ แว็กซ์ สิบเอ็ด ขีดเจ็ดแปดศูนย์ เนี่ยนะ อันนี้อย่าลืมนะครับ นี่เป็น log scale อันนี้เป็น log scale นะ คือ สิบ ร้อย พัน หมื่น นะครับ ก็จะพบว่าปัจจุบันเนี่ยนะ เห็นไหมเครื่องนะครับกรณีนี้อันนี้เขียนว่า หกสิบสี่ บิตนะครับ Intel Xeon เนี่ยนะครับ วิ่งด้วยความเร็ว สามจุดหก กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย ก็จะเร็วกว่าเครื่อง VAX ในอดีตนะครับ นานมากเลย เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะ อยู่ประมาณหมื่นเท่า นะครับ ลักษณะของเส้นโค้งที่โค้งไปเรื่อยนะครับ อันนี้จะเพิ่มขึ้นประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นให้ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อปีนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มช้าลงหน่อยนึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ไงก็ตาม มันจะประมาณคร่าวๆนะครับ ที่เป็นไปตาม Moore's Law นะคือกฎของคุณมัว ที่เคยพูดเอาไว้ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับจะแรงขึ้นประมาณ สอง เท่าทุกๆ สิบแปด เดือน นะครับ แต่ในปัจจุบันก็คำว่าแรงในที่นี้ก็จะไม่ได้หมายถึงความเร็วละนะครับ ก็อาจจะเป็นจำนวน core นะครับจำนวนหน่วยประมวลผลย่อยนะครับที่มีใน ซี พี ยู ตัวหนึ่งเนี่ยข้างในก็อาจจะมี Dual Core Quad Core นะครับหรือว่า หก core แปด core ที่จะออกมาในอนาคตเนี่ยนะครับ ก็ เราก็จะพบว่า คอมพิวเตอร์มันแรงขึ้นก็จริงนะครับ แต่ก็เป็นจำนวนเท่า นะทุกๆ สิบแปด เดือน ถ้าผมต้องการเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสอง เท่า อย่างกรณีเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดคูณห้า นะครับ สิบแปดคูณห้า นี่มันปีครึ่งใช่ไหมครับ สิบแปดคูณห้า ก็ประมาณอีก เจ็ด ปี อันในกรณีที่เราพบ ความสัมพันธ์ระหว่างเวลาการทำงานนะครับกับปริมาณข้อมูลที่ช้าดังตัวอย่างที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ย tn เท่ากับสิบยกกำลังลบสิบ สองกำลัง n ซึ่งสองกำลัง n เนี่ยเป็นฟังก์ชันแบบ exponential เนี่ยนะครับ Moore's Law บอกเราว่าการที่จะรอให้ ซี พี ยู มันเร็วขึ้นเนี่ยนะครับ สมมติอย่างตัวอย่างที่เรานำเสนอไป ซี พี ยู เร็วขึ้นสามสิบสองเท่าเนี่ยต้องใช้เวลาถึงเจ็ดปีกว่าๆเนี่ยนะครับ มันรอไปก็เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันทำให้ปริมาณข้อมูลที่เราแก้ได้เนี่ยนะเพิ่มขึ้นอีกเพียงห้าเท่าเท่านั้นห้าเท่านั้นเองนะครับห้านะครับไม่ใช่ห้าเท่า ห้าหน่วยเท่านั้นเอง ถ้าสมมติปัจจุบันเราแก้ได้สี่สิบเนี่ยนะครับ รออีกเจ็ดกว่าปีเจ็ดปีกว่ามันแก้ได้แค่สี่ห้าหน่วย ไม่คุ้มครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปถ้าเราไปพบโปรแกรมนะครับที่มีประสิทธิภาพทำงานในรูปแบบของ exponential function นะครับ ต้องเปลี่ยน algorithm ครับ ไปเปลี่ยนวิธีเขียนโปรแกรมไม่มีประโยชน์ต้องเปลี่ยนตัว algorithm ซึ่งเป็นแนวคิดหลักการทำงานของตัวโปรแกรม เพราะว่าลักษณะของ algorithm ที่ใช้อาจจะไม่ค่อยดีนะ หรือในบางครั้ง อาจจะต้องเปลี่ยนข้อกำหนดปัญหาอย่างที่บอกให้ อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับว่าในบางครั้งเนี่ยทำเท่าไหร่มันยังเป็น exponential อยู่เนี่ย ต้องเปลี่ยนข้อกำหนดปัญหาครับ ก็จะทำให้เราได้ algorithm ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็เราใช้คำว่า algorithm มาพอสมควรแล้วนะครับก็ขอบอกที่มาก็แล้วกันนะครับว่าคำว่า algorithm เนี่ยนะครับมาจากชื่อของนักคณิตศาสตร์ นะครับอันนี้คือชื่อเต็มครับ อัลควาริสมี นะครับ อ่าก็มี รูป ลักษณะที่ได้มาจากเว็บนะครับได้จากอินเทอร์เน็ต นะครับมีหลายรูปทีเดียว นะ ก็คงเป็นรูปวาด คร่าวๆนะครับนะเพราะว่าท่านมีชีวิตอยู่นานมาแล้วนะครับตั้งแต่ยุคคริสตศักราชเจ็ดร้อยแปดสิบนะครับ เป็นผู้ที่ เขียนหนังสือนะครับเล่มนี้นะอัลควาริสมีเนี่ยนะครับนะแต่ตอนนี้ พอเปลี่ยนเป็นภาษาละตินเนี่ยก็จะเป็นอัลกอริทึมีเนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้ นะและนี่ก็เป็นที่มาของคำนั้น ก็มีบทบาทหลายอย่างครับในยุคที่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับเป็นผู้ที่นำเอาระบบจำนวนที่มีเลขศูนย์เข้ามาใช้ นะในตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปก่อนหน้านี้ก็มีใช้อยู่ในอินเดียอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นผู้ที่เสนอขั้นตอนอย่างมีระบบและนี่แหละครับก็คือ ส่วนสำคัญที่ให้เกียรตินำชื่อท่านมาเป็นคำว่า algorithm เนี่ยนะครับก็คือได้เสนอขั้นตอนอย่างมีระบบนะคือตัว algorithm นั่นเองในการแก้ สมการเชิงเส้นแล้วก็สมการกำลังสองที่ เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาสู่ ศาสตร์แขนงหนึ่งทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าพีชคณิต ก็โดยสรุปนะครับ สิ่งที่เราต้องพยายาม เรียนรู้ในวิชานี้เนี่ยนะครับ ก็คือ เข้าใจตัวปัญหา นะครับว่าปัญหาเรามีลักษณะอย่างไร ลักษณะข้อมูลขาเข้าเป็นอย่างไร ผลลัพธ์ที่ต้องการเป็นอย่างไร กำหนดให้ชัดเจน ต่อไปเราคงจะเข้าใจว่าปัญหานี้เป็นจัดอยู่ในกลุ่มปัญหายากปัญหาง่าย ปัญหาที่แก้ไขไม่ได้เลย อาจจะต้องเข้าใจตัวปัญหาให้ได้ เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับ รู้จักวิธีออกแบบ algorithm ซึ่งเรามีรูปแบบการออกแบบที่ เขาใช้กันอยู่จำนวนหนึ่งที่เราจะได้ศึกษากันพร้อมตัวอย่าง แต่แน่นอนครับ หลังจากที่เราได้ออกแบบ algorithm แล้วเนี่ย เราต้องรู้จักวิธีวิเคราะห์ครับ จึงจะทราบว่า ออก algorithm ที่เราออกแบบมานั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพเพียงไร จะปรับปรุงแก้ไขเนี่ยนะครับ จะทำอย่างไร เพื่อให้ได้ algorithm ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่คือเรื่องสามหลังนะครับที่เราจะได้ศึกษากันในวิชานี้ครับ